สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาอั่นเบิ่งวิธีหมักปุ๋ยหรือว่าเฮ็ดฝุ่นบ่มเนาะพี่น้องเฮาสิมาหมักไว้แล้วก็ไปเฮ็ดอันเติมทงหลังจากเฮาปลูกมาได้หลายรอบแล้วมันจางแล้วเนาะเฮาก็สิจกเอาตัวทั้งปากมันน่ะออกมามาปรุงใหม่ วิธีปรุงเฮาสิเฮ็ดแบบใดแล้วก็มีมีหยังแหน่เนาะส่วนผสมก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องคลิปนี้รายละเอียดแต่ต้นจนจบเลย เบิ่งคลิปเดียวสามารถเฮ็ดได้ เป็นส่วนผสมต่างๆเนาะพี่น้องสิได้เอามากามาเกี่ยมไว้หนึ่งก็มีหยังแหน่นี่ก็เป็นใบก้ามปูเนาะพี่น้องเฮาได้มาแช่ไว้สองมื้อก็สิประมาณนี้สองมาก็คือเป็นปุ๋ยหมกพร้าวพี่น้องแต่ก็แช่ไว้คือกันนะบัดนี้ก็เฮาได้ที่แล้วก็เสียมากาเกี่ยมแล้วก็เป็นดินล้วนดิน สดๆเนาะพี่น้องเอามาปรุงมาแต่งก็เป็นดินเก่าที่เฮาปลูกมาแล้วเนาะมันมันจืดแล้วเฮาก็เอาสามารถนำมาเฮ็ดใหม่ผสมใหม่คือตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัวก็เอาไปแช่ไว้คือกันเนาะพี่น้องส่วนว่าน้ำที่เฮาแช่ขี้งัวเนี่ยก็บ่ถิ่มเด้อพี่น้องปาไว้เอาคือเอามาหมักไว้อีกคือเก่าหมักใส่กับน้ำกากน้ำตาลแล้วก็เครื่องหมักชีวภาพเนี่ยเนาะเฮามาผสมไว้หมักไว้เพื่อเอาไปบำรุงรากเหง้าของพืชเฮาพืชกินหมากแล้วก็ต้นไม้ต่างๆ ดอกไม้ดอกตอกเด้อพี่น้องหลังจากนั้นก็มาเบิ่งมาชมนำกันได้เลยเด้อจ้าพี่น้องหลังจากนั้นก็สิประอันนี้เนาะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราเอาดินมาแบะออกแบบนี้แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ วิธีเอาขี้งัวลงแล้วก็เอาปุ๋ยหมกพร้าวลงใส่เสียงเหิมมาอยู่ข้างหลังปุ๋ยหมกพร้าวเฮากับหมักไว้มัน จนอยากเน่า แห้งคักพี่น้องแห้งเป็นคัก ใบกำปูอันนี้ เราต้องหมักไว้เด้อพี่น้องถ้าบ่หมักไว้ก็มันสิบ่ บ่ได้ผลบ่ได้ผลเท่าเราหมัก เราต้องได้หมักได้ แช่น้ำไว้ มีอยู่สี่อย่างเนาะแนวผสมของกันมีปุ๋ยขี้งัวใบก้ามปู ผสมคนขาวเข้ากัน คือเป็น ปุ๋ยขี้งัวคือขี้งัวเลยเนาะพี่น้องที่เราแช่ไว้ เอามาใส่อีกมีอยู่ สามกระสอบ อืมๆขาด ส่วน หอมขนาด กลิ่นมัน นี่เพื่อเราเอาเข้าไปบำรุง เติม บอนเราสิปลูก ใบกามปูเพื่องแห้งอันนี้ก็ได้เหลืองเด้อพี่น้อง ฟางหรือเพื่องนะไปใส่น้ำมาใส่แห้งคักเพื่องก็ดิ อยากได้ที่ขนาดเลย เฮ็ดวิธีทาง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแล้วก็เอาไปใส่อัน ปุ๋ย ใส่ให้ใส่หน้าก็งามดินอ่อนดินนวล ปลูกเครื่องปลูกของ วิธีทำ บนเนื้อความเห็ดบนเนื้อความพยายามของคนเฮาดอก สุดยอด หลังจากเฮาใส่แต่ละส่วนแต่ละอันนี้แหละพี่น้อง เฮาก็สิมาซาว มาคนให้เข้ากัน คนกลับไปกลับมาให้เข้ากัน เออไปแล้วตอนนี้ยาม ยามห้าสิใส่ห้าก็เอาไป บดใส่ เครื่องหมูให้มันเข้ากัน คนเคล้าเข้ากัน เคียนโจ๊กเล่น ดินที่เราใส่แล้ว หลังจากเราใส่แล้วมันเบิดคุณภาพแล้วทีนี้เราก็เอามาปรุงใหม่แบบนี้เด้อ โอ้แต่สินอนม่วนเหมือนแรง คนปีนไปปีนมาจนมันทั่วกันพี่น้อง จนมันทั่วกันเบิด กุลทั้งหลาย ลมพัดตกลงแตกเลย ตกลงก็แตกเลยสิ ดินคือบ่ได้บายบ่นะ ดินนี่มันสิน้อยบ่ตัวตัวละ ฮะ แล้วก็คนไปคนมาคนมาคนไปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ คนจนมันอันนี้กันแล้วก็เอา ผ้าอบไว้ แล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง พวนไปพวนมากองใหญ่แบบนี้ ถือว่าได้ที่แล้วหลังจากนั้นก็สิเอาผ้ามาตุ่มมาโปกไว้บาดนี้ ดินกองบักใหญ่พี่น้องแล้วก็สิมาดื่ม <laughs> มาดื่มน้ำเย็นๆมานี่ถ้ากับปรุงดินแล้ว ปรุงอันปุ๋ยมักสิมักไว้ มากินน้ำเย็นนำกันเพื่อให้สู้ซ่าและมีพลัง